น้องกิ๊บมาสวัสดีครับเร็วเร็วเร็วมาสวัสดีครับสวัสดีครับอยากกินบ่อยากกินข้าวต้มบ่
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับผม
มามาใครอยากกินข้าวต้มมาเด้อมาเด้อ
พบกับเรานะครับในวันนี้ในช่องพังแม่มูลนำโชคนะครับ
ต้มผัดกรอบมัน หนึ่ง
วันนี้ไม่ได้พามาดูช้างครับวันนี้ไม่ได้พามาดูช้าง
เอาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับสวยๆแต่อยากแต่หิว
อันนี้ พ่อควานแม่ควานครับ
เลอะเมดเลยนี่
ทำเขาเรียกว่าอะไรห่อข้าวต้มเนาะ
ห่อข้าวต้มค่ะ
ห่อข้าวต้มมีกล้วยมี ข้าวสารบ่นี่
ข้าวสารเหนียว
ตัวนี้เขาบ่ท่านไหนนี่ติ
อันนี้เป็นข้าวเหนียวบ่ทันได้แซ่จ้านั่นบ่ทันได้แซ่
เซ่ติ เอาตัวนี้ต้องหนึ่งก่อนบ่
บ่จ้าอันนี้คือมันเหลือสิอ่ะตัวนี้
ตัวนี้คลุกแล้วเนาะ
ค่ะคลุกแล้วเอา
คลุกกับมะพร้าว
ใส่บ่ข้าวใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่ถั่วดำจ้าถั่วดำ
ครับ ครับเป็น เทศกาลงานบุญใหญ่ครับบุญออกพรรษานะครับผม ก็เป็นประจำของทุกปีที่พวกเรา
ข้าวต้มใบบัวข้าว
พ่อแพ่แม่มี่ครับ ได้ทำ
ทั้งเขมรชอบเฮ็ดจังซี่
ห่อข้าวต้ม ครับ ข้าวต้มใบทำจากใบ
ใบมะพร้าว
ทางมะพร้าวครับทางมะพร้าวนี่ ครับ
เดี๋ยวสุกก่อนค่ะลูกอ่ะเดี๋ยวสุกก่อนอู้ยกินขนมหลาย
ทำจากทางมะพร้าวครับห่อ แล้วก็มัดมัดมัด อ้าวเดี๋ยวแม่ควานสาธิตให้ดูสาธิตทองจันทร์
แม่ควานเฮ็ดบ่ค่อยเป็นเด้อค่ะมื้อนี้ก็หัดคือกันเด้อ
<laughs>
วันนี้แม่ควานก็เพิ่งหัดทำเหมือนกันนะคะ
คือส่วนมาก จะมีแต่แม่
ส่วนมากเป็นผู้เฒ่าผู้แก่คนสมัยแต่ก่อนฮอ
ควานรุ่นใหม่นะครับแต่ส่วนมากจะเป็นแต่แม่ควานรุ่นใหม่ก็เพิ่งหัด ทำเป็นบ้างไม่เป็นบ้าง
แต่มาสิเป็นคนรุ่นเก่า
บาง ครั้งบางเทีก็ยังต้มบ่สุกเลยครับ <laughs> ต้มดิบก็มีเนาะ
หูแต่กินค่ะหูแต่กิน
มือได้กินเนาะ
กินเป็นอย่างเดียวมื้อนี้หัดห่อ
<laughs> วันนี้หัดห่อข้าวต้ม
เบิ่งกะหูเหียหมดล้นหมดเนี่ย บ่ได้ละเอียด
มันก็ยัง โอ้ฝนตกมาอีกแล้วนี่ ตกได้ตกดี
ฝนบ่สู
ฝนเหลว
ฝน
ใบตองใบตอง
ทั้งเฮ็ดบุญทั้งเฮ็ดฝนทั้งฝนละมื้อนี้
ครับวันนี้คล้ายๆรวมญาติครับลูกหลานเต็มแล้วครับผมมาพ่อแม่พี่น้องครับทุกคนมาครับ ก็เป็นความสุขเล็กๆเนาะ
ห่อบ่เป็น
แม่ควานบางคนก็จอบกินอย่างเดียวก็มีครับ <laughs> จอบกินอย่างเดียว วันนี้ไม่ต้องดูหรอกครับช้างเราฝนตกออกไปไม่ได้เลยวันนี้ทุกพ่อควานแม่ควานห่อข้าวต้มอยู่บ้านนี่แหละครับ
เป็นบุญเป็นงานแต่ละเทื่อสิเฮ็ดจังซี่ล่ะค่ะเป็นบุญ
ครับ ก็จะเป็นประเพณี ของทุกปีนะครับผมครับข้าวต้มขนม
ต้องห่อข้าวต้มขนมก่อนมื้อนึง หัดห่อ
ข้าวต้มข้าวต้มข้าวต้มทางมะพร้าวบางที่ก็ใช้นี่ใบตองครับ ใบตองกล้วยใบตองกล้วยแต่ตากไว้ฝนตกมาพอดีเลย
ค่ะวันนี้
เต็มเตียงครับเต็มเตียง
หลายค่ะค่ะพี่น้อง
ครับลูกหลานเยอะครับอบอุ่นครับผมอบอุ่นวันนี้อบอุ่น
จ้า จ้า
สงสัยต้องทำกระท่อมใหม่แล้วครับนี่ไม่มีไอ้ให้ลูกให้หลานนั่งเลยนี่
เออ ของดหน่อยของดทำกระท่อมไม่ใช่ทำไอ้นี่นะ
เดี๋ยวถูกหวยก่อนจะให้ถูกหวยก่อนเดี๋ยวทำให้หลังบักใหญ่บักเอฟเลย
ฮะ
โอ้แห้งตัวละเนาะ
มาฮอดตั้งแต่8 โมงคุณ ไปรอตรวจโควิดคนหมดยางหลาย มันมีคุณพ่อไปเดียว
ฝนก็ตกครับโอ้นึกว่าจะหยุดแล้วยังมาอีกอยู่นี่
ไปไหมจะไปตกพยักไปเติมน้ำมันด้วยไปไหม
ตกได้ตกดี
พยักไหม พ่อบอกจะมารับวันไหน
ครับ ก็เป็นความสุขเล็กๆเนาะของคนชนบทเราก็ประมาณนี้แหละครับ ก็เป็นบุญประเพณีครับที่ได้ทำกันมาสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนแล้วครับหลายชั่วอายุคน มีการมีงานทุกครั้งก็จะได้ห่อครับห่อข้าวต้ม บางท่านก็ใช้ใบตองครับนี่ใบตอง ใบตองนี่จะเป็นส่วนมากจะเป็นข้าวหมก ข้าวหมกเป็นใบย่ายข้าวต้มข้าวหมก ข้าวต้มข้าวต้มโอ้ยเนาะ ยายแกอาจจะเครื่องรับไม่ค่อยดีครับเพราะว่าพ่อควานเลยพูดเสียงดังหน่อยนึง <laughs> แม่ควานก็กำลังขมักเขม้นครับ ไม่รู้ว่าจะกินก่อนสุกหรือสุกก็เร็วแล้วค่อยกินนะครับ
อย่าติดกันค่ะตันกัน หาเห็ดยันคู่บนดา
<laughs>
หาเห็ดน้ำเพิง หัดทำเพิ่งหัดทำนะคะวันนี้ เป็นครั้งแรกเลยนะคะ
เป็นข้าวต้มวิธีการห่อก็จะประมาณนี้แหละครับ
แม่ควันอยากอายเด้
ข้าวเหนียวนี่
อ
มาที่คุกเก่ากันถือว่าบ่ท่านไหนมา
อันนี้คลุกค่ะนี่พระท่านได้มาเด้อค่ะนี่แบบเริ่มแรกจะเป็นแบบนี้ก่อนค่ะแล้วก็
คุกแล้ว อ๋อ
จะเอามาคลุกใส่ ใส่กับมะพร้าวเนาะค่ะมะพร้าวที่เราขูดเนาะค่ะเนาะแล้วก็ถั่วดำนี่เอาไปคั่วก่อนค่ะต้องคั่วก่อนนะคะให้มันหอมเนาะค่ะเนาะ
มะพร้าว แล้วก็นี่ครับ เมล็ดถั่วดำถั่วลิสงถั่วดำเนาะ นี่ไปคั่วก่อนครับนี่
แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะใส่น้ำตาลคลุกเคล้ากันเนาะค่ะเนาะ
ใส่น้ำตาล ด้วย ครับผม
คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ วันนี้แม่ความเพิ่งหัดทำเด้อเพิ่งหัดทำค่ะ
ครับ
หัดทำค่ะพี่น้องค่ะว่าท่านหูเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ
ได้
ว่าท่านหูเฮ็ดแต่ว่า
ก็เพิ่งหัดเนาะ
อยากเฮ็ดอยากทำก็เลยหัด
ครับสืบสานประเพณี
อ้อมมือตัดได้ ตัดได้ให้หน่อยตัดเปียกให้แน่
คนพนักงานกินก็ตัดเชือกให้ด้วยนะครับ
ค่ะพี่น้องเป็นจังซี่แหละค่ะประเพณีเป็นบุญเป็นงานเป็นห้อมตุ่มตุ่มห้อมกันแบบนี้แหละค่ะ
เป็นแบบ ระวุ่นระวันครับระวุ่นระเรียกระวุ่นระวุ่น
ระบุญระเบียจังซี่แหละระบุญระเบีย อันนี้เป็นทางมะพร้าวห่ออันนี้ก็จะเป็นห่อเป็นใบตองกล้วย
ไปเลย ครับ ถ้าก้างกะเพราก้างกะเพราที่ส่วนมากจะเป็นไส้ยอดมันนะครับคือใช้
ใส่ยอดอ่อนๆจ้ะถ้าใส่แข็งๆมันจะห่อบ่ได้เนาะค่ะมันจะแตกต้องใส่ปลายใส่ยอดอ่อนๆแบบนี้
ไส้ ห่อบ่ได้ น่าจะแตก
อ่อนเนาะ
กับบรรยากาศรอบข้างครับฝนตก ท่ามกลางสายฝนอีกมาแล้วไปไหนมาไหนไม่ได้ครับ น้ำก็ซึมน้ำก็จะท่วม ฝนเวลาเราให้ตกนี่ไม่ตกนะครับไม่รู้ท่านไปอยู่ไหนมาเนาะ พนักงานกินก็กินนะครับพนักงานห่อก็ห่อเหมือนเดิมครับผม <laughs> ฝากด้วยนะครับฝากช่องพังแม่มูลนำโชคด้วยนะครับผมฝาก เป็นกำลังใจให้พ่อควานแม่ควานด้วยนะครับจะได้ทำคลิปดีๆมาให้ชมครับ ครับผม ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่พรุ่งนี้จะทำคลิป เป็นการเขาเรียกอะไรบางสกุลหาผู้วายชนนะครับผู้ พ่อเฒ่าพ่อแก่พ่อแม่ครับที่ท่านได้เสียไปแล้วครับ คือจะเป็นประเพณีของแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะครับบางครั้งก็ทำทุ่นข้าวสารใหญ่ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณที่ให้กำลังใจกันมาต่อนะครับผม ฝากด้วยนะครับฝากบ้านพังแม่มูลด้วยนะครับพังแม่มูลนำโชคนะครับ ครับผมกดกระดิ่งกดหัวใจกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะครับผมคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ